วันนี้เราจะพาทุกคนไปในส่วนของมรดกโลกนะคะ ที่แรกก็คือสะพาน Shinkyo สามารถขึ้นรถบัสที่สถานี JR หรือว่าโทบุนิโกะได้เลยค่ะ
เย้ พวกเราอยู่ไหนนะสะพาน
Shinkyo บริดจ์ค่ะ
สะพาน Shinkyo นะคะ เป็นสะพานที่อยู่ใน1ใน3สะพานที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น อีก2ที่จะอยู่ที่อิวาคุนิแล้วก็ยามานาชิ ค่าเดินข้ามสะพานจะอยู่ที่500เยนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีนิชิซันโดะนะคะ ก็คือนั่งบัสจาก Shinkyo บริดจ์มาได้เลย ตรงจุดนี้ก็คือเราเดินไปเรื่อยๆ จะมีร้านขายของกินเยอะมาก มีของน่ากินเยอะเลย อันนี้ก็ลองชิมกันได้ แล้วก็เป็นทางที่จะเดินเข้าไปสู่โซนที่เป็นวัดที่เป็นมรดกโลกแล้วค่ะ
อาเกมันจู
อร่อยอร่อยจริง
ข้างในคืออะไรอังโกเหรอ
น่า จะอังโกะข้างนอกเหมือนมีชีนาโกะนิดนึงแล้วมันกรอบมาก
เอ๊ะ
อร่อยเนาะ
อืมอืม หอมอ่ะ
เออมันคือแบบเหมือนมึงกินโมจิที่เป็นคินาโกะอะแล้วแต่เป็นแบบกรอบอะเออ
อืม มันกรอบๆอ่ะ คือแนะนำค่ะ
ลงบัสสถานี นิชิซันโดะ เพื่อมา Toshogu ที่มีลิงปิดตานะคะ มันจะมีค่ะแบบร้านเนี้ยอยู่ก็จะลองหาดู
เมื่อกี้ที่พูดไปด้วยกินไปด้วยอาจจะฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็คือเรากำลังจะเดินไปที่วัดที่ชื่อ Toshogu ซึ่งเป็นวัดที่ดังมาก เพราะว่ามันมีลิงที่มีลิง3ตัวค่ะ ที่ปิดตาปิดปากแล้วก็ปิดหู อันนี้ยังไม่ใช่วัด Toshogu ที่มีลิงปิดตานะคะ แต่ว่าพอเราเดินมาทางโซนนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีวัดหลายวัดมากๆ จริงๆก็ถ้ามีเวลาเนี่ยก็อยากแนะนำให้เข้าทั้งหมดไปเลย เพราะว่าทุกอันเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็เป็นมรดกโลกด้วย วัดแรกนะคะ ชื่อ Taiyuin พวกเราก็โดนไป 550 เยนต่อคน ต่อด้วยที่บอกว่าวัด Taiyuin เนี่ยจะเป็นเหมือนสุสานนะคะของโทคุกาวะโชกุนที่ 3 ซึ่งเป็นหลานของอิเอยาสึ อันนี้ก็คือถ้าคนที่ชอบประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแล้วอ่านมาก่อนเนี่ยน่าจะสนุกเลย แล้วก็วัดเนี้ยจะเป็นส่วนผสมของทั้งแบบบุดดิสต์แบบศาสนาพุทธ แล้วก็ชินโตแบบญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งโซนเนี้ยก็จะคล้ายๆกันหมดลักษณะวัดตอนนี้เราก็มาถึง Toshogu สักทีนะคะ พวกเรามาตอนช่วงปีใหม่นะคะ ทางวัดอะเขาก็มีเหมือนกึ่งๆโฆษณาเนาะ ขายของก็คือพวกลูกศรที่เอาไว้ติดหน้าบ้านเพื่อป้องกันปีศาจด้วย ซึ่งคนญี่ปุ่นซื้อเยอะมาก
เอ้ยเห็นไหมเขียนนะเขียนแบบว่าขอให้เราได้แต่งงาน
อันนี้เป็นเกี่ยวกับความรัก
จางเขียนเร็วเขียนว่าขอให้ได้มีแฟน
เขียนภาษาอังกฤษได้ปะ
ได้แหละภาษาอะไรก็ได้
เมื่อกี้ที่พวกเรา3คนปิดตาปิดหูปิดปากนะคะ ก็ทำเลียนแบบลิง ซึ่งมีความหมายว่าการที่เราปิดตาเนี่ยก็คือทำให้เราไม่เห็นสิ่งไม่ดี ปิดหูไม่ได้ยินสิ่งไม่ดี แล้วก็ปิดปากทำให้ไม่พูดสิ่งไม่ดีค่ะ
สุดท้ายแล้ว อ่ะ โอ้ยเหนื่อย
เราจะขอแนะนำผู้ชมว่าไม่ต้องเดินขึ้นมา
<laughs> อันนี้ของจันนะคะรสอะไร
รสบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตกับคินาโกะมึงกินคินาโกะเหมือนกันใช่ไหมเอ่
ใช
อ
ของเรารสยูสุแล้วก็คินาโกะ ลิงแบบ ไม่เหมือนกันด้วยอ่ะโคตรน่ารักอ่ะ
เนาะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย ร้านนี้มีขายขนมปังอันนี้แยกด้วยอะอร่อย
อืม คินาโกะอร่อยมากคือรสชาติโคตรคินาโกะอะ
อืม
ชิมยัง
อืม อร่อย
ตอนนี้ก็ขากลับแล้วนะคะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ มานิโกะพวกเราก็ใช้ อันนี้คือ
เป็นพาส
พาส
Pass ที่พวกเราใช้นะคะ ก็คือ pass ที่เรียกว่า Nikko All Area Pass อันนี้เนี่ยจะครอบคลุมในส่วนของทะเลสาบแล้วก็น้ำตกด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกแล้วยังไม่เคยไปแถวแถว World Heritage เนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัว Nikko น่าจะชื่อ Nikko Heritage Pass อะค่ะ World Heritage Pass อันนั้นอะก็จะถูกกว่าแล้วก็ไปในส่วนของ World Heritage ค่ะ
กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย